ไป
ตามมาเลย
ตามมานะ ไป เข้ามา ไปกลัวมดกัด
อ้าว <laughs> ไปพี่ปูนเข้าไปเลย
พี่เชียว เฮ้ยอยู่ โอ้ดอกไม้นี้สวยจัง อันนี้สวย
ไปได้ไหมลูก
ออกไป
เนื่องจากวันนี้นะครับพี่มัธยมก็ ไปปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ของชมรมคนรักป่า
เจ็บไหมมันกัดนะ กัดนะโอ้ ตาเข้าไป มด มันกัดพี่
ตัวแทนนำถังขยะไปเทไปทิ้งเร็วๆตัวแทน
ไป อย่าเข้าไปกระตุ้มพี่คัน
พี่ม.2
<laughs> ไปพี่ปูนเข้าไปลูก
กระตุ้ม อย่า
วันนี้วันพุธ เป็น
ไอพี่ปูนเดินเข้าไปเลยลูกคานไปเลย
หน้าที่ของพี่ม .1 คัดธงลง เชิญตัวแทน
<laughs> ไปเลยไปเลย
ดูนี่
ใช่ เข้าป่าเสือเลย
พี่นะพี่ข้ามหมด